สบายสบายถูกใจก็คบกันไป
พี่เบิร์ดอะเพลงอะไรวะสบายสบาย
เพราะ ฉันเป็นคนใช่ใช่ใช่
หมดอะไรอ่ะ
เอ้ยอีกนาน
วันดีคืนดีเธอหายลับไปจากดวงตาฉัน
มองไม่เห็นดวงใจเพี้ยน
อ๋อ ภาพฝันในจักรวาลภาพฝันในจักรวาล
นั่งมองดูดวงดาวฉันมองเห็นเธอสุกสกาวส่องแสงเหลืองรอเหลืองรอเหลืองรอ หมั่นไส้ไหวกูอะ
สวัสดีครับวันนี้ Aloha นะฮะก็มาพบกับเกมเดิมนะครับน้ำหนาวทายเพลงเหมือนเดิมนะครับแต่มาแบบยิ่งใหญ่ กูยิ่งใหญ่คนเดียวเลย
อุ้ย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 ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
เฮ้ย
สไลด์มาเลยอ่ะ
เฮ้ยเป็ดมา
ห่าน
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
รูปเกมวันนี้นะครับเราก็จะให้เล่นเป็นสองคนเฮ้ยเล่นเป็นคู่คนหนึ่งจะเป็นคนอ่านเนื้อเพลงครับแล้วก็อีกคนหนึ่งต้องทายว่าคนที่อ่านอ่านเพลงอะไรแต่อ่านห้ามใส่ทำนองครับถ้าใส่ทำนองก็จะโดนลงโทษปะ
โดนลงโทษให้กินน้ำเนี่ยเป็นน้ำแข็งใส
ให้กินน้ำที่อยู่ในที่เราเอาเท้าไปแช่นะครับหนึ่งแก้วเต็ม
โอเคครับเดี๋ยวเราเริ่มจากจับคู่ก่อนว่าใครคู่ใครใครเจอใครเหมือนครั้งที่แล้วครั้งที่แล้วเนี่ยมีไปนะครับกับน้องเอแบกที่มาเล่นด้วยเดี๋ยววันนี้เปลี่ยนกันเนื่องจากอเล็กนะครับครั้งที่แล้วไม่เล่นแล้วก็ผมยังไม่เล่นนะวันนี้เดี๋ยวผมกับอเล็กจะกลับมาเล่นนะครับผมมาจับคู่น้อยออกน้อยออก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 น้อยออกน้อยออก
ๆน้อยออกน้อยออกออกออกน้อย น้อยเฮ้ยได้นี่
เอ้ยได้เมื่อกี้
เมื่อกี้พี่เย็นกับพี่เอิร์
เยี่ยเออ
มา
ฟคู่กัน
ได้แล้วเมื่อกี้
คู่เย็นครับคู่เย็นครับผม
ไอออก
น้อยออก อ่า
อ้าวไอ้เหี้ยคู่เทพ
โอ้ยเหี้ยคู่นี้เลย
ข่าวว่าเราอันนี้ไม่ไม่ตั้งตัว
โอเคครับเดี๋ยวเราสู่เกมเลยครับไป
คู่แรกนะครับก็เป็นคู่ของพี่เอิร์ฟกับพี่เย็นนะครับคุณมีประสบการณ์กับเกมนี้ยังไงครับเพราะรอบที่แล้วไม่ได้เล่น
คือผมค่อนข้างที่จะฟังเพลงเยอะนะครับมันก็เลยทำให้ผมเนี่ยน่าจะสามารถอ่านแล้วก็เดาเพลงถูก
แล้วคุณเอเย่นนะครับรอบที่แล้วคุณชนะนี่
แพ้
ชนะ
ชนะก็มันเอาด้าจุ่มน้ำไง
คุณมีประสบการณ์อยู่แล้วคุณคงแบบช่วยพี่เอิร์ฟได้เยอะนะในเกมนี้
ครับไม่ต้องเก็บตัวครั้งนี้แรกไอ้ครั้งแรกชนะแล้วครั้งนี้ก็ชนะต่อเหมือนเดิม
คุณสองคนใครจะเป็นคนเริ่มอ่านเนื้อเพลงก่อน
ผมก็ได้ครับ
เออ
อ่ะก่อนที่จะเริ่มเลยนะครับเดี๋ยวให้ทีมงานเอาน้ำแข็งมาใส่ก่อนขอทีมงานเอาน้ำแข็งมาใส่กระมังหน่อยครับ
พิธีกรช่วงนี้ขยันว่ะ
เอาทีมงานมาแล้วเหรอ
ทีมงานทีมงานทีมงาน
ทีมงานทีมงานมาแล้วน้องทำแข่งมาเยอะเลยนะทางนั้นอ่ะ
เอาเท้าจุ่มเลยครับพี่
เฮ้ยยัง
เอาละ โอ้โหแล้วหมดเลยเหรอ
เชี่ยโคตรเยอะเลยของเย็นอ่ะ
เล่นอีกตั้งหลายคน
นี่
ตอนนี้ทีมงานได้เอาน้ำแข็งมาใส่กระมังไว้ที่เรียบร้อยครับคุณสองคนใครจะเริ่มเล่นก่อนนะ
ไม่ไหวอะไม่ไหว
ใครเริ่มก่อนเริ่มก่อนวะ
เดี๋ยวให้ทีมงานจับเวลาหนึ่งนาทีนะครับเริ่มได้แล้วครับ
จากวันนั้นฉันเหลือ เนื้อไว้สุดเธอเอาไป
หนึ่งแก้ว
จนฉันไม่เหลือถูกต้อง
นี่ของฉัน เอ้ยกูกูกู ทุกเรื่องที่มีเรื่องราวใดๆที่ผ่านมาก็คงอย่างเคยแค่ทำเป็นไม่สนใจ
ไกล อันนี้ไม่รู้จริงๆไม่
แต่กับเธอ
ไม่รู้จริง
ฉันก็โอ้โห
แต่อันนี้ไม่รู้จริงๆอันเนี้ย
ไม่ เสียใจข้ามข้าม
ข้ามข้าม
เธออยู่ตรงนั้นเธออยู่บนนั้นกากากอย่างฉันคงไม่อาจ
แมลงฉันเป็นแมลง
ถึง เอออุ้ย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 เชี่ย
โถ โถ สบายสบายถูกใจก็คบกันไปเพราะ
พี่เบิร์ดอะเพลงอะไรวะสบายสบาย
ฉันเป็นคนใช่ใช่ใช่
อุ้ย อุ้ยอุ้ย
อะไรวะไม่มี
เร็วๆขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
เร็วเวลาเดินอยู่
รถไฟอ่ะ เอาเหรอ
โอ้โห ติดเอ็นสถานจากบ้านมาห้าหกปี
เรียนอะไร
โอ้ยโอ้
รักเด็กมหาลัย
เออ
มหาลัยลวงหลอก
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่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 ลงต่อลงต่อ ลงต่อครับทุกคน
ไอ้เหี้ยมันขาดจะขาดเลยว่ะ
ต่อลงต่อ ไม่ได้ครับมันคือเกม
มหาลัยลวงหลอก
ไม่ใช่
มีคนไปเห็นแม่ยืนแถวเอื้อโอ้ย
เออแม่เหลือความความ
โอ้ย โอ้ย
วิวิจัยหลายลายใจวิจัยหลายลายใจ
โอ้
วิจัยหลายใจเอาไม่ไม่ไม่ลงผมจะ
วิจัยหลายลาย
เขาจะตอบ
ผมลงได้แล้ว
ถ้าเขาตอบถูกแล้วข่าวไม่อยู่ในน้ำคือไม่ได้คะแนนนะครับ
อ่ะรอลงปุ๊บแล้วผมพูดพูดเลย รอลงปุ๊บผมพูดเลย แล้วดิผมรู้แล้วผมรู้แล้วลงเลยวิจัยหลายวิไลหลายใจ
อ้าว
เออ ไป ยังคงใช้ชีวิตคนเดียวยังคงฟังเพลงเดิมเดิม
คนเดียว
คนเดียวถึงยังคงเดินต่อไป
ยังคงใช้ชีวิตคนเดียวยังฟังเพลงคนเดียวยังเดินไปคนเดียวไม่มีปลายทาง
มือกีตาร์ ใช่เล
ถ้าเป็นอย่างไร
ย
จะสู้จะจบเพลงอะไรวะลายดีแค่ไหน
ไม่ได้ครับไม่ได้ครับ ไม่ได้ครับไม่ได้ครับมันเป็นเกมครับทุกคน
ยืนใกล้แล้ว
โอ้ยไม่ไหวจริง
ฝืน ฝืน
ไม่ใช่
เอาไม่ใช่ฝืนหรอ
ไม่ใช่
ได้ดิ ยังคง
เฮ้ยไม่ใช่
ยังคงรักเธอ
หมดเวลาหมดเวลา
หมดเวลาหมดเวลา
โอ้ยเชี่ยอันนี้ทรมานจัด โอ้โห
ผมยอมแพ้
ได้กี่คะแนนอ่ะ
ให้ผมแดกน้ำก็ได้ ให้ผมกินน้ำล้างตีนก็ได้ผมยอม
เกี่ยวกับนางกรรมการ
สองคะแนนครับ
เออใช่
ได้เพลงแมลงกับ วิจัยหลายใจ
เออเฮอริเคนเฮอริเคน
แล้วสบายสบายอ่ะ
อ๋อได้สามคะแนนครับ คู่แรกนะครับพี่เย็นกับพี่เอิร์ฟก็ได้ไปสามคะแนน
เกมนี้เป็นเกมที่ทรมานที่สุดเลยผมบอก
ไปคู่ต่อไปครับผมไปเชิญชมกันคู่ต่อไป
เอาไม่ฝืนเหรอ สำหรับคู่ที่สองก็คือคู่ของเทพพีทนะครับแล้วก็ก็จินะครับผม เมื่อกี้เห็นสภาพแล้วเป็นไงบ้างครับ
โอ้อ่อนเกิน
จริงโคตรอ่อน
สามคะแนนเองนะ
สามคะแนนเองเราทำได้หกเจ็ดอะ
เออตีกี่คะแนนเมื่อกี้ได้กี่คะแนน
สามคะแนน
แต่ครั้งที่แล้วคุณแพ้นะ
ก็ครั้งนี้ผมพอรู้ว่ามีถ่ายคลิปนี้ผมก็ไปนั่งฟังเพลงมาแบบสองพันกว่าเพลงได้อะ
เฮ้ย
จริงก็คือเมื่อคืนนี้ไม่ได้นอนเลย
ฟังเพลง
เล่นเกมมาดิฟีฟ่าทั้งวันเลย
โอ้
เอาน้ำแข็งมาดิเอาน้ำแข็งมาดิ
เฮ้ย
ขอบคุณทีมงานมากครับสำหรับในคู่ที่สองนะครับใครจะเป็นคนที่อ่านเนื้อเพลงก่อน
เอาไงพี่ ฉุบไปละ
พี่อ่านก่อน
โคตรเหี้ยเลย
โอเคนะครับกรรมการข้างหลังพร้อมจับเวลานะครับถ้าพร้อมแล้วเริ่มครับ
เคยจับมือและเคยบอกรักในตอนที่อยู่ด้วยกัน ทำไมยังฝันถึงมันโอ้โห
เคยบอก
มันก็นานแล้ว
เฮ้ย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 ไม่ได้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 ไอ้ก๊อตไม่ได้
เฮีย
อยู่มันไปเร็ว เร็วดิ
ช่วยช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อยทีมงานช่วยหน่อยทีมงานช่วยหน่อยช่วยหน่อยทีมงานช่วยหน่อยทีมงานช่วยหน่อย
อ่านอ่าน
เหมือนหนังสือเล่มหนึ่งถ้าใครได้อ่าน
อ๋อหนังสือเล่มเก่า
เอ อ
เออ
โอ้ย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 พี่พี่อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
ปวดปวดจริงปวดจริง
โอ้
อะไรมึงไม่ได้แช่มันแช่
ไม่ไหวแล้วว่ะ
อ้าวมึงอ่านไปเร็ว
เพียงเวลาแค่ไม่นาน ทำให้เราโอ้เช็ด
สุดที่รัก
เออถูกต้อง
อ้าวพี่
เออไหว
มา
เย็นพี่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 เย็น
ไหว
เดี๋ยวเดี๋ยวเย็น เอา
โอ้
เวลาจับแล้วครับหนึ่งสอง ไปเร็ว
เฮ้ยเพิ่งเพิ่งพี่ขอโอ้โห
ไหวไปไปแล้วไปแล้วไปแล้วเวลาเดินเวลาเดิน
เหมือนกูไงเหมือนกูเมื่อกี้เลยเหมือนกูเมื่อกี้เลยเร็วเร็วเร็ว
เวลาเดิน เปลี่ยนเปลี่ยนช่วยหน่อย
เร็ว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 
ดวงตะวันนับคืนลาตีผ่านปี ดาวและเดือนเคลื่อนหมุน เยี่ยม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 
ไม่ได้อ่านอ่านต่ออ่านต่ออ่านช่วยได้อ่านช่วยได้
โอ้ยไม่ได้ไม่ได้ เยี่ย โอ้ยเยี่ยยอมแพ้แล้วยอมแพ้
เวลาเดินเวลาเดินเวลาเดิน
พี่พี่พี่
เฮ้ยเพลงนี้คุ้นเพลงนี้คุ้น
เพลงนี้คุณแล้ว
คุณคุณอีกนิดเดียวนิดเดียว
ท่อนเดียวท่อนเดียวพี่ก๊อฟสู้หน่อยดิ
ดู
โอ้ยไม่ไม่ไหวว่ะ
เออเอาดิ
โอ้พี่บ้าปะเนี่ย
เอาดิ
เร็ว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 
หมดเวลายัง
เอ้ยอีกนาน
วันดีคืนดีเธอหายลับไปจากดวงตาฉัน มองไม่เห็นดวงใจเพี้ยน
อ๋อ ภาพฝันในจักรวาลภาพฝันในจักรวาล มันชื่อเพลงอะไรวะ
ผิดที่เพื่อนมึงก็เนี่ย
มันก็เปลี่ยนดิเปลี่ยนเพลงให้พี
ง่าย
มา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 
ททาให้พีทร้องไง
อย่าเปลี่ยนมันง่ายมากเลย
เธอคือภาพฝันในจักรวาล
ไม่ใช่
อ่ะต่อต่อต่อ
อ๋อแก้มน้องนางนะแดงกว่าใคร
โอ้ ย
มึงอย่าอ๋อดิโหดีใจเกินอ่ะ
ใส่ก่อนก็บอกแล้วไงถ้าตีเม็ดจุ่มลงไปนะไม่นับนะ
ตอนนึง
นั่งมองดูดวงดาวฉันมองเห็นเธอสุกสกาวส่องแสงเหลืองรอเหลืองรอเหลืองรอ
สลับสลับสลับไปสลับ
เปลี่ยนเปลี่ยน
เอามา
เปลี่ยน
เกียร์
ผ่านผ่านผ่าน
เปลี่ยนคน
เหลืองร้อง
เปลี่ยนคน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 
สลับสลับสลับ
พร้อมยัง
เฮ้ย
ไม่พอมันนึง
อ้าวทิ้งโทรศัพท์เฉยเลย
มึงไม่ได้จุ่มมึงจุ่มอ้าวเริ่ม
ตั้งแต่วันที่ได้พบเธอก็ไม่มีดอกไม้ใดที่เจอจะสวยงามที่จะงดงามเท่ารอยยิ้มของเธอ เหลืองนะ
เข้าใจกูยังเอาขึ้นมาก่อน
เฮ้ยขึ้นยังไงมันต่อต่ออ่านต่อเพื่อเพื่อนจะจำได้แล้ว
เออคือไงต่อต่อต่อพี่
เพื่อนจำได้แล้ว
จุ่มมัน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 
อ่านข้ามท่อนได้ข้ามท่อน
ยังจำได้ดีวันแรกที่เราได้เจอกันเธอใส่ชุดขาวรีบเดินมาเพราะกลัวไม่ทันเพลงเหี้ยอะไรเนี่ย
โอ๊ย ข้ามข้าม
เอาเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน
ไอ้เหี้ยเวลามันไงวะ ไอ้สัตว์สิบนาทีแล้ว
ไอ้เหี้ย
กูดูดิ
หมดเวลาหมดเวลาหมดเวลา
หมดเวลาโอเคครับทีมนี้นะครับก็ทำคะแนนไปได้ทั้งหมดสองคะแนน เป็นไงครับเป็นไงที่คุณคุยโม้เยอะ
เพลงเพลงอะไรวะสรุป
เธอคือความฝันในจักรวาล
ที่ต่อเพลงเดิม
หนีห่าง
อ๋อ
อ๋อเหี้ย
โอเคครับงั้นเดี๋ยวเราไปคู่ที่สามกันดีกว่านะครับไป
ไม่บูลลี่ด้วยว่ะบูลลี่
คู่ต่อไปก็เป็นคู่ของคุณเอิร์ธเวิร์ดกับคุณอเล็กนะครับใครจะเริ่มก่อน
ได้หมดเริ่มก่อนก็ได้เออ
อ่ะพี่เริ่มก่อนใช่ปะ
เฮ้ย กูเริ่มก่อนดีกว่า
อ่ะพี่เริ่มก่อน
เออเออ
ทีมงานครับ
ผมว่ามึงเริ่มก่อน
อ้าว ใครเริ่มก่อน
ผมเริ่มก่อน
คุยคุยคุยกันมาก่อนที่หลัง
เออเออ
อ่าทีมงานสามแข่งมา
เฮ้ยไม่เอาเดี๋ยวเปลี่ยนแล้วกัน
ทีมงานน้ำแข็งใส่ครับ
เฮ้ยนี่มีแช่หม้อวันนี้นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอามากอง
กูนะครับน้ำแข็งนี่ก็น้ำแข็งจริงนะครับไม่ใช่ ซี จี หรืออย่างไรนะครับ
โอ้โห
ผมไม่ลำเอียงเลย
เชี่ยเพลงเหี้ยหัวปัดก่อนเลยเดี๋ยววะ กูยังไม่รู้ชื่อเพลงเลย
เฮ้ยอเล็กอาจจะรู้ไง
เอานะครับคู่สามนะครับเอิร์ธเวิร์ดจะเริ่มก่อนนะครับส่วนคุณอเล็กก็จะ เป็นฝ่ายที่ทายก่อนครับคู่ที่สามนะครับเริ่มจับเวลาเลยทีมงาน เฮ้ย อันนี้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 
เมื่อก่อนฉันมองย้อนไปเมื่อก่อนมีเธอชิดใกล้ไม่เคยประคองความรักของเราไม่สนใจจนเกิดอะไรมากมายฉันเอง จึงยอมแพ้พ่ายที่ปล่อยอารมณ์ลุ่มหลงจนทำให้เสียใจแม้เธอจะพยายามฉุดรั้ง
อะไรวะไอ้เหี้ย Tattoo Colour อะ
ครับ พี่อ่านมาตั้งนานเพื่อข้ามใช่ไหมเนี่ย
ไอ้สัตว์กูจำชื่อเพลงไม่ได้
โอ้ยปวดตีนเลยไอ้เหี้ย
อ๋อ
กูบอกแล้ว
อายะยะเอิร์ธ
เอาแล้ว
ฉันรู้ดีว่าทุกทีที่เธอมองมาที่ฉัน เธอพร้อมจะทำทุกทางเพื่ออยู่ด้วยกัน
ข้าม เนี่ยเนี่ยเนี่ย ยังไม่เกิดเพลงเลย ไอ้ยอย่าชูดิอย่าชูดิเออ จากวันนั้นที่ที่เธอได้จากฉันไปไม่รู้เธออยู่ที่ไหนตอนนี้เธอเป็นอย่างไรเธอจากไปไม่ลาสักคำฉันขอแค่ทุกอะไรครั้ง
ขำเฉย
โอ้ยเหี้ย
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย ไหวปะเนี่ย
ไปไปยี่ดีหน้าไม่ลง
ได้แน่นอนจากวันนั้นฉันเลยเนื้อไม่ดูดเธอไป
อ๋อเนื้อของฉัน
เออ
โอเคกูสู้ตาย ทุกเรื่องที่มีเรื่องราวใดๆที่ผ่านมาก็คงอย่างเคยยังทำเป็นไม่สนใจ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ครับ
แต่กับเธอฉันก็ไม่รู้เสียใจแค่ไหนรู้แค่ตอนนี้สักนาทีฉันยังทำใจไม่ได้
หมดเวลาแล้วหมดเวลาแล้วหมดเวลาแล้ว
เธออยู่ตรงนั้นเธออยู่บนนั้นกากากอย่างฉันคงไม่อาจจะฟื้น
เฮ้ยเฮ้ยร้องเพลงเหรอ
คงไม่มีความ
โอเคหมดเวลาหมดเวลา
ครับหมดเวลา คู่ที่สามก็ผ่านไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับสรุปคู่นี้ก็ได้แค่หนึ่งคะแนนได้แค่เพลงเดียวนะครับก็
โอ้เพลงโคตรยากแต่ละเพลงไม่แทบไม่เคยฟังเลย
คู่ที่สามก็เป็นคู่ที่ได้คะแนนน้อยสุดนะครับได้แค่หนึ่งคะแนนเป็นผู้แพ้นะครับ
อ่าสำหรับคู่นี้นะครับผมก็เป็นคู่ที่คะแนนน้อยที่สุดนะฮะเดี๋ยวเราจะมีบทลงโทษให้ทั้งสองคนคือเอาเท้าเนี่ยนะครับผมลงไปจุ่มในถังน้ำแข็งนะครับถ้าใครเอาขาขึ้นมาก่อนเนี่ย จะเข้าสู่บทลงโทษที่แท้จริงของเราครับผม
ถ้าพร้อมแล้วนะครับ
เฮ้ยเฮียเขาทรมานอะ
ถ้าพร้อมแล้วเริ่มครับไป โอ้ย
ไม่ไหวอยู่
ตอนนี้ขากูหายไปแล้ว
เออไม่รู้สึก
หลังจากเนี้ย
ยอมแพ้บ้างก็ได้โห
ทีนี้ได้นานกว่าเดิมอีกนะ
ตอนนี้ขาไม่รู้สึกแล้วนะครับ
อุ้ยมาแล้วอาการคนแรก
มาแล้วครับ
อ้าวเออขอละเออขอ
เอามึงมึงไม่ยอมแพ้กันไม่รู้เรื่องตัดตีนทิ้งนะ ช็อตตอนเอาขึ้นมาเดี๋ยวรู้เรื่องเลยแม่งโคตรปวดอ่ะ
เออ
เฮ้ยพี่เอิร์นิ้วม่วงแล้ว
เฮ้ย
เอาขึ้นกันแล้ว
ปิดคลิปเลยพีท
ผู้แพ้ก็เป็นคุณอเล็กนะครับส่วนคนแพ้ก็ได้กินน้ำน้ำสิง หนึ่งแก้ว
ใจดีไงใจ
ดีแบบว่าเห็นพี่แบบเย็นแล้วก็
ตัดซะเยอะเลยไอ้เหี้ยเขาจะแดกหมดอ่ะ
อะไรนะเรา
เออพอแล้ว
โอ้เย็นจัด
กินหน้ากล้องเลยครับเชิญครับโอ้โหคุณผู้แพ้
ไม่ไม่ระวังลื่นนะ
เฮ้ยเฮ้ย
ไปกินหน้ากล้อง
พี่เหลือครับแก้วพี่เหลือ
คิดเองจิตปรุงแต่ง
สามสองหนึ่งเริ่มครับ หมดแก้วหมดแก้วหมด พอแล้วนะ สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ
เอาดิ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  เออ เออเอาดิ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 
โอ้ยลื่นลื่นลื่น
ไอ้เหี้ยมึงดูอย่างวะ
เก่ง เก่ง เนี่ยดับดับแรกต้องก้มก้มเหมือนในเรื่องนี้ก่อน
ดูแฮร์รี่พอตเตอร์เยอะไปเราอะ
เจ็บขวา ใจเย็นนะ
โอ้ยไอ้เหี้ยตกใจ
พี่งอมเลย เฮ้ยมันจับได้เหมือนนก จับตัวอีกจับตัวอีกพีทอุ้มอีกอุ้มอีก
เหี้ยหัวกูเหมือนรังนกเลยว่ะ
นกมันมันกลับมา